มาแอ่วกัลยา 1 วัน สปอนเซอร์ใหญ่โดยเจ๊ฝ้ายไหม มันเป๋นก๋านแอ่วตี้บ่เหมือนคนทั่วๆ ไป เหมือนมาแอ่วบ้านปี้บ้านน้องเฮา เฮาจะปิ๊ก มันก็ฮู้สึกกึ๊ดเติงกึ๊ดเติงหา บ่อยากปิ๊กละ มาวกมาเริ่มต้นใหม่ นี่คือคลิปวันแรกของเฮาตี้เข้ามาเจียงใหม่ก่อน ปี้น้องปาจากเมืองลี้เข้ามาเจียงใหม่ ยางแตกเจ้า เฮาต้องลากรถไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ นี่ จ๋นไปเถิงตี้พักรุ่นอ้ายน้องบ่าวเฮานะคะ ขอขอบคุณจ๊าดนักตี้หื้อตี้พักเฮาในคืนนี้นะคะ พรุ่งนี้เฮาก็จะไปกัลยาค่ะ ปิ๊ง อยู่บนรถแล้ว นี่เฮากำลังเดินทางไปกัลยา อันนี้สปอนเซอร์ใหญ่โดยเจ๊ฝ้ายไหม แล้วเราก็ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ จ๋นมาถึงสถานที่ท่องเที่ยวตรงนี้ คือเมฆเมฆา บ่ผิดนะ <laughs> ได้ถ่ายรูปตรงเนี้ยเรื่อยๆ เรื่อยๆ แล้วเฮาก็ไปต่อ ระหว่างเดินทางเฮาก็ฟังเพลงไปเรื่อยๆ เพราะระยะทางมันไก๋แล้วก็โค้งนักขนาด ถ้าชอบมาพิชิตโค้งลงมากัลยาดู รับรองว่าฟินมาก ตี้ตี้เฮาจะไปแอ่วต่อไปก็คือบ้านรุ่นน้องเฮานะคะ นี่เฮาก็มาถึงแล้วบ้านโป่งขาวนี่แท้แดม นี่เฮาก็เซาะหาบ้านน้องว่าอยู่ตรงใดเน่อ เดี๋ยวเฮาจะได้แวะหา แต้ม ตอนนี้เฮาก็อยู่บ้านน้องเขากันแล้วนะคะ นี่คุณยายน้องเขานะคะ และวิวสวยๆ ธรรมชาติ โคตรของโคตรธรรมชาติสวยมาก บรรยากาศดีมาก นี่ บ่าวเฮาก็เล่นหลานไปนะ หลานน่ารักขนาดเลย และนี่คือคนไฟใหม่ คนไฟใหม่ก็มาช่วยคุณยายนะคะ สับ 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 อันนี้จะเป๋นหื้อหมูนะคะ สับกล้วย แจ๊แดม เฮาก็มาเล่นหมูระหว่างรอ รออะไรไม่รู้ <laughs> เฮาก็ไปเล่นหมูนั่นแหละ หมูน่ารักมาก นี่เฮาจะแพนกล้องรอบๆ บ้านน้อง แต่ว่ามันมืดนะคะ มันให้ย้อนแสงไปหน่อย นะ ไปดูห้องนอนกันดีกว่า ว้าว น้องน่าฮักขนาดเลยอะ ดูดิ จัดหื้อเฮาอะ นี่ก็จะเป๋นหม้อต้มข้าวหมู บางเตื้อไก่ก็กิ๋นได้ตวยนะ และเฮาก็มาดูแม่พันธุ์หมู ตัวใหญ่มาก กิ๋นอย่างอร็ดอร่อย และเฮาก็มาแอ่ววัดนะ กับน้องบ่าว คือโคตรเนินอะ เหนื่อยมาก แต่ว่าวัดสวย บรรยากาศดี วิวสวย ถึงได้บอกว่าทริปเนี้ย เฮาแอ่วบ่เหมือนจาวบ้านจาวจ้องเขาเลย ดู มาดูธรรมชาติ สวยมาก ว้าว ข้าวแลงเฮา มีน้องนาวคนสวย กับคุณสามีสุดหล่อของน้องนาวนี่ แล้วเราก็มากินข้าวเย็นกัน น้องเขาเยียะกับข้าวลำขนาดเลยอะ คือตรงนี้แบบเฮาหิวหรือว่าน้องอย่างไรเนี่ย น้องทำกับข้าวอร่อยทุกอย่างเลยอะ ทุกเมนูเลยอะ น้ำพริกก็ลำ ผัดก็ลำ ข้าวแลงแล้วเฮาก็มาต่อโอวัลตินร้อนๆ เพราะตี้นี่หนาวขนาดเลย เฮาจะต้องรักษาอุณหภูมิในร่างกายให้อุ่นๆ ปูดๆ กินหน่อย อร่อยจังเลย มอร์นิ่ง สวัสดียามเช้าของแหมวันนึ่ง แท้แดมเรามาท้าความหนาวกันดีกว่า โดยการเป่า ปุ๊ปุ๊ปุ๊ ปิ๊กเข้าห้องไปเล่นกับหลานดีกว่า เพราะหนาวมาก ดูดิ หลานเล่นแล้ว ฟังเพลง ตึงตึง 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 กำเฮาก็ลงมากินข้าวหลามอุ่นๆ จากฝีมือบ้านน้องนาว มันมีนมข้นแหมน้อยนี่ถ้าจะลำขนาด กับอากาศเย็นๆ แบบนี้ อร่อยมาก เฮาก็ยังกินต่อไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ระหว่างรอกินข้าวเช้า มุมๆ หนาวขนาดไหน หื้อผ่อหลังคา ควันปุ้ยๆ เลย ได้เวลากินข้าวเจ๊าเฮาแล้ว ชาแดม เมนูอร่อยอีกแล้ว น้องนาวทำกับข้าวอร่อยทุกอย่างเลย เฮาขอตั๋วกิ๋นข้าวเจ๊าก่อนเน่อ เมนูแต่ละอย่างวันนี้มีอะไรเอ่ย มีตึงไส้กรอก มีตึงผัด นี่ผัดหยังอะ จ๋ำบ่ได้ละ แล้วก็มีน้ำพริกปลาร้าอร่อยๆ เฮามาอยู่หลายวันนี่รับรองว่าน้ำหนักขึ้นหลายโลแน่ เพราะกับข้าวมันอร่อยกู้อย่างเลย ข้าวเจ๊าแล้วเฮาก็มาส่องผ่อ อุดอุด ตอนเช้าตรู่ นี่มาก็เป๋นเยอะเลย เป๋นโหลเลยนะนี่ ก่อนตี้เฮาจะปิ๊กเฮาก็มาถ่ายหมูอุดอุดก่อน มันมีความรู้สึกแบบว่ามันยังค้างอยู่อะ มันมีความน่ารักอะ ตะมุตะมิอะ น้องหมูน้อยเนี่ย แล้วเขาก็เลี้ยงแบบเนี้ย ปล่อยแล้วมันดูน่ารักมากเลยอะ แต่เฮาพยายามจะยับแล้วมันยับบ่ได้อะ มันบ่เหมือนหมาน้อยเนาะ เออ แต่ดูเมื่อใดก็ดูเพลินๆ อย่างเงี้ย มันดูเป๋นธรรมชาติอย่างเงี้ย เนี่ย ดูดิ มันน่าฮักขนาดเลยอะ มี เฮลโล น้องหมา เซฮายน้องหมาแล้วนะ ดู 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 มีแบบว่านางเอกพระเอก นี่ มาแล้ว ดูดิ เนี่ย อยากจะมาเล่น แต่บ่หื้อเฮายับนะ แต่มาแบบว่า มาโชว์กล้อง มาอย่างเอี้ย อุ๊ย น่ารักมากเลยอะ ดูดิ ดูดิ แต่บ่หื้อเฮาจับน่ะ เนี่ย น้อยใจ๋สุดๆ เลยอะ พอเฮาเล่นหมูแล้ว เฮาก็ต้องโกโฮมกลับบ้านแล้ว โอ้ บ่อยากปิ๊กเลยอะ ก่ำลังม่วนอยู่เลยอะ แต่ว่าเฮาก็ต้องปิ๊กแล้วเนาะ ปะ กลับกั๋นเถอะ นี่เฮาก็ขี่รถปิ๊กเลย เห็นหน้าหลานแบบนี้ง่อมขนาดเลยอะ หลานน่ารักน่าชังมาก คิดถึงนะ จุ๊บๆ
พวกเราของมันเนาะ ไปไหนวะ ตั้งชื่ออะ
เออ ตั้งชื่อ นี่หลายบอก
จากตี้เฮาออกบ้านลูกน้องมาแล้ว เฮาก็มาเชียร์แดม ไปกิ๋นกาแฟกั๋นต่อเลย ตี้ร้าน ร้านอะไรเอ่ยนะ สดชื่น แจ่มใส คอฟฟี่ 88 สั้นๆ ว่าสโลว์บาร์คอฟฟี่อะเนาะ ให้ง่ายดี กาแฟตี้อร่อยอร่อย นี่ เห็นเปิ้นบอกว่าร้านเนี่ยดังมาก แล้วเฮาก็เลยต้องมากิ๋น เจ้าของก็เฟรนลี่ด้วยนะ นี่ แล้วเฮาก็ไปเร็วๆ เลยนี่ เฮาก็มาจิมกาแฟ อร่อย แล้วหลังจากนั้นเฮาก็โกบ้านจริงๆ ไปละทุกคน บ๊ายบาย